รินนึกว่าน้องนรินนะคะ ใช่ นานๆทำที
อันนี้
คือเปิดไอ้นี่หน่อย
อ๋อเปิดยังไงนะทีนี้
ไฟ ทำอะไรคะคุณอะไรเนี่ยคุณนรินทร์
ทำไส้กรอกข้าว
อ๋อหุงข้าวข้าวสวย
ใช่
ธรรมดาอันนี้หุงแข็งๆแต่ว่าใส่อันนี้ไปแล้วใช่ไหมใส่เครื่องปรุงไปแล้ว
อุ้ย ใช่ไปแล้ว
โอ้
กระเทียมนิดนึง เดี๋ยวผัวด่า
<laughs> กลิ่นเหม็นใช่ไหม กลิ่นจะแรงคือไอ้นี่ ตำกระเทียมไปใส่ไป แล้วอะไรมั่งเครื่องปรุง
อุ้ย ก็มีเกลือมีข้าว แค่นี้ละค่ะ
อ่าฮะ
หมูสับเราซื้อแบบสับมาเลยไม่ได้มาบดเอง
เมื่อกี้บอกว่าหมูแบบว่า
ซื้อเป็นคนชอบกินมันๆก็จะซื้อสามชั้นมาบดใส่เพิ่ม
อ่าฮะ
แต่วันนี้ขี้เกียจ เอาแบบนี้
ใช่ไหม เอาแบบเนื้อล้วน
อันนี้สามชั้นที่ซื้อมาจากร้านมันก็ผสมมันอยู่แล้วนะ
ๆอ่าโอเค
พูดถึงมันมีมันอยู่แล้วมันไม่ใช่หมู100%อ่ะมันผสมมันมาแล้ว
อ่าโอเค โอเค
แต่สำหรับเราคือมันไม่พอไง <laughs> มันต้องมันกว่านี้
ใช่ไหมอร่อยมันยิ่งมันยิ่งอร่อย
เราชอบแบบมันเยอะๆไม่ชอบเนื้อล้วน
แล้วก็คือมันจะมีเครื่องปรุงสำเร็จรูปมา
ผงโลโบเหรอผงแหนม
อ่า ใช้
ใช้ก็ได้
เมื่อกี้เอาเนื้อ
แต่มันจะเปรี้ยวไป
แต่เมื่อกี้ใส่ไปกี่ซองถ่ายไม่ทัน
ซองเดียว
ซองเดียวก็ประมาณกี่กรัมเนาะ200
ปกติ หนึ่งซองต่อหมู500 กรัมไงแต่เราอันนี้หมู2 โลเราใส่ไปแค่ซองเดียวแล้วมันมีข้าวมีเกลือถ้าถึงเกลือก็เปรี้ยว
อ๋อ อ๋อโอเคสูตรอันนี้ คุณนรินทร์ก็ทำบ่อยนะคะ ใช่ไหม ทำ
ทำบ่อยมืออาชีพเขาจะไม่ใส่ผงโลโบผงแหนมกันเท่าไหร่แต่เรา
อ่า
อยากได้ไว
ใช่ไหมเราก็ทำกินเอง
เราทำกินเองเราไม่ได้ทำขายเราไม่ต้องโฆษณาว่าไม่มีผงแหนมนะคะอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องคือเราทำกินเองเอาแบบ รวดเร็ว
เร็วโอเค
เดี๋ยวเรามายัดกัน
ได้ข้อมูลไปเล็กๆน้อยๆนะคะเราวันนี้มาดู วันนี้ให้เกียรติเรียกคุณนรินทร์นึกว่าน้องนรินทร์นะคะ
ซื้อมาจาก เขาเรียกอะไรร้านเนื้อน่ะเขาขาย
เหรอตัวเองลองเอามือเดี๋ยว พี่ขอจับหน่อยดิ
จับสิ ก็จับสิ ไม่ใช่ไส้เทียมนะไส้แท้เลยเรา
คือแช่แข็งมาแล้วเป็นอย่างนี้เหรอ
หนูซื้อมาสดๆแล้วก็มาแบ่งแช่แข็งทีละถุงทีละถุงอย่างเงี้ย
ไส้หมูสด
ไส้หมู
อ๋อพี่ไม่เคยเห็นนะเนี่ย
หรือเขาเรียกอะไรล่ะก็ไส้หมูแล้วที่มาทำไส้กรอก
อืม โอเค เอาไส้มาแช่น้ำนะคะตอนแรกแช่แข็งไว้ ไส้กรอกพี่ไม่กล้าทำอ่ะงานมันเยอะพี่ว่างานมันเยอะ
มันไม่เยอะนะพี่แต่งานล้างอ่ะมันเยอะอยู่แล้ว
เนี่ยทำแต่ก็ลองมาถ่ายดูว่าน้องเขาทำ เดี๋ยวจะมายัดไส้กัน ตอนนี้ทำไงล้างหรือว่าอะไรหรือสาวเล่น
ไม่ใช่ไม่ได้สาวเล่นหาตอมัน <laughs> มันอยู่ไหนหรือว่าต้องตัดยาวจัง
อ๋อ
อ่า
ต้องหาต้นตอพี่ก็นึกว่าเธอจะล้างหรือว่าจะทำอะไร
อ่า ไม่เขาล้างมาแล้วคือดี
อ๋ออ่ะ
ซื้อมาที่ร้านฝรั่งดีอย่างคือเขาล้างให้เราเสร็จสรรพ
มันมีการไส้รั่วไหมเนี่ยตัวเอง
นี่ มีสิมีเหมือนกันแต่ว่าไส้หมูตัวนี้จะดีกว่าแฟนเคยซื้อไส้แพะมาให้
เอาเหรอ
แตกง่ายมันบาง
อ่าแต่ไส้หมูอันนี้มาจากบ้านเราเลยใช่ไหมประเทศ
ไม่ใช่ ของฝรั่งนี่แหละเขาก็มีขายเหมือนกันก็เขาทำพวกไส้กรอกไส้อะไรเขาของเขาอ่ะเขา
อ๋อ โอเค อ๋อโอเค
ก็ใช้เหมือนกัน
อ๋อไส้หมูที่ประเทศเยอรมันไม่ใช่ไส้
อืม
ไม่ใช่ไส้หมูบ้านเรา
ไม่ได้ import มาจากโน่นนะคะ
แต่ว่าไส้แพะแตกง่ายนะคะอันนี้เราใช้ไส้หมู
ไม่
ไส้หมูนะคะแต่หมูเป็นไส้หมูเยอรมันค่ะ ไม่แตกนะคะน้องเขาบอกอย่างนั้น
ไม่แตกง่ายแตกเหมือนกันแต่ว่ามันไม่แตกง่ายเหมือน
มาเดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไปนะคะทำไส้ไม่ต้องให้
อันนั้น
perfect โอ้ยเสียงแหบเสียงแห้ง <coughs> พาไหมไทยไป อันนี้ก็อุปกรณ์อันนี้เป็นเครื่อง
อุปกรณ์การยัด เดี๋ยวก่อนนะ
ไส้ยัดที่จะยัด ตอนนี้กำลังหาอุปก้รณ์
อันนี คู่กับอันนี้
ที่จะเอามาเชื่อมต่อ
จะประกอบไงพี่
จะประกอบยังงงๆอยู่เดี๋ยวก่อนนานๆนานๆทำทีกล้อง
ไม่รู้เหมือนกัน อ๋อขาดไปอันนึงอยู่ไหนอ่ะ
ลงทุนซื้อเครื่องมาทำเลยนะคะเนี่ย
อ๋อนี่อยู่ตรงนี้
มีเครื่องยัดไส้กรอก
อันนี้บดหมูบดอะไรได้หมด ซื้อมาบดเองทำเองได้หมด
ใช่ไหม
ใช่ไม่ต้อง เดี๋ยวนะ
ซื้อคือซื้อหมูชิ้นมาแล้วมาบดได้
บดเองได้
แต่เรา
ถอดล้างง่าย เรื่องล้างก็ขี้เกียจถึงจะถอดง่ายล้างง่ายก็ขี้เกียจอยู่ดี
ใช่ไหมมันขี้เกียจอีตอนล้างเลยใช่ไหม
ใช่แต่ว่าความอยากกิน มันก็ยัดง่ายดีถ้าเกิดว่าเรามีเครื่อง
มารอลุ้นกันนะคะว่า
อันนี้เราไม่ต้องใส่ใบมีดเพราะว่าเรา จะยัดเราไม่ได้
เราไม่ได้บด
สับ เราไม่ได้ปลดไม่ ตรงไหนตรงไหน นี่ เสร็จแล้วอันนี้ไม่ต้อง อันนี้ ไม่หนูซื้อแบบพอใช้ได้ก็100 กว่า
จริงเหรอ
100 กว่าเองหนูซื้อมาไม่แพงนะ
เครื่องใหญ่โตอยู่นะเนี่ย
ใช่ไหม
เครื่องดูน่าจะแพงกว่านี้
ไม่แต่มันไม่ดีนะพี่คือว่า หนูต้องเอาเครื่องปั่นมาใส่ตรงนี้ด้วยทั้งที่เราไม่ได้ใช้เพื่อที่จะใช้เครื่องคือทุกอย่างต้องอยู่ตรงนี้หมด ซึ่งหนูมองว่ามันไม่จำเป็นอ่ะ
เครื่องปั่น
มันข้างบนนี้ปั่นได้อีกนะมีเครื่องปั่น
อ้าวมันใช้ได้หลายอย่างอ่ะ
ใช้ได้หลายอย่างปั่นได้ก็คือตามรูปอ่ะ
อ่า
เนี่ยมันเป็นแบบเนี้ย แต่ว่าถ้าเครื่องปั่นหนูไม่เอามาตั้ง
อ๋อ
จะไม่เปิดใช้งานจะใช้งานไม่ได้ ถ้าตัวนี้ไม่อยู่ตรงนี้ก็ใช้งานไม่ได้ คือถ้าตัวไหนตัวหนึ่งหายไปหรือว่าพังเนี่ยเครื่องนี้ก็ใช้ไม่ได้เลย
อ่าฮะ คือ เข้าใจถูกไหมถ้าเรายัดไส้กรอกเราต้องตรงนี้มาตั้งด้วย
ใช่
อ๋อ
จะยัดไม่ยัดจะทำอะไรก็ช่างทุกอย่างเราจะสับหมูบดหมูมันต้องอยู่ของมันแบบนี้ให้ครบ
อ๋อ อ๋อ เนี่ยค่ะต้องตามรูปนะคะ ต้องเอาเครื่องปั่นเครื่องอะไรมาเสียบให้พร้อมแล้วถึงจะทำงาน
ก็ใช่แล้วนี่ครบแล้วนี่ เนี่ย
เราก็มาประกอบเครื่องนะคะพอเสร็จเราก็ถอดล้าง สวมไส้ไม่เห็นจะได้สวมบ่อยอยู่ใช่ไหม ทำไมต้องสวมบ่อยอะตัวเองเพราะว่าอะไร
เดี๋ยวก็ทำหลายๆรอบคือเราจะไม่ค่อยทำยาวไง คือมันยัดเต็มที่ก็แค่นี้เราก็ต้องตัดออกให้สั้น
อ๋อ อ๋อเข้าใจอ๋อ
เดี๋ยวก็ต้องมีอีกเดี๋ยวมีอีก
โอเคโอเค
เนี่ยมันก็คือสุดละ
อ๋อก็คือสวมไส้เข้าไปแล้วก็
อืม
ล่นไปอย่างนี้นะคะ
อือฮึ
พี่ล้างกรรไกรใส่เข้าไปนะสีเขียว
นะ ไก่สีดำอยู่เอานั่นไงอยู่ข้างนอก ช่างมัน
อันนี้พอ
พอเราก็
มันเต็มแล้วเราก็
มัดปม
มัดปมผูกไว้
ห้อยต่องแต่งไปก่อน
อันนี้วิธีการสวมไส้เข้าไปในท่อนะคะ นี่นะคะก็ยัดไปไว้ให้แน่นๆ
เครื่องมันจะดังมากเลยนะพอตอนเราทำ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ไปลดไอ้นี่ได้ เดี๋ยวพี่ไปปิดเสียงตรงนี้ เพราะว่าขั้นตอน ที่ทำเนี่ยเราก็จะอธิบาย เดี๋ยวก็จะต้องทำคลิปใหม่เอ้ยต้องคือเปิดไอ้นี่
อ๋อเปิดยังไงล่ะทีนี้
มันจะมีตัวเปิดอ๋อเปิดเพื่อจะต้องตั้งตัวนี้
ใช่ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เคยไม่ใส่ไอ้ตัวนี้แล้วมันไม่ไอ้นี่ใช่ไหม
มันไม่ทำงาน มันไม่ทำอะไรเลย
โอเค อันนี้อุปกรณ์ครบ เริ่มยังก็ไม่รู้ถ่ายแล้ว อันนี้เราก็เตรียมใส่หมูไปใน นี้แล้วนะคะ ข้างบนอุปกรณ์นี้
ทำไมไม่ติดอ่ะ
เปิดไฟ ข้างบนก็ ตัวนี้นะคะพอสีดำนี่ก็ยัดเข้าไป เอ้ามามีแทงด้วยเหรอ
มันมีลม
ถ่ายไม่ทันตอนแทงไส้เมื่อกี้
ไม่ได้แทงครั้งเดียว สุดแล้วนี่หว่า
นี่นะคะเดี๋ยวลองพอได้เสร็จแล้วลองซูมความยาว บีบให้มันนี่ไปด้วย
อือฮึ
เข้ากันด้วย เราจะมาหมุนใช่ไหม
มัด
อ๋อเอาอะไรมัดตัวเอง
เชือก
อ๋อโอเค อ๋อทำเองนะนักเลงพอใช่ไหม แล้วก็จับผูกไป
ซื้อกินกิโลละเท่าไหร่ เคยซื้อตกกิโลละ30
30 ยูโร
บางเจ้าอร่อยบางเจ้าก็ไม่อร่อย
30 ออโรเป็นเงินไทยเท่าไหร่เนี่ย4,200
ประมาณนั้นโลละ1,200เหมือนชีวิตประจำวัน
อันนี้เราก็จะมาสวมไส้ เมื่อกี้ถ่ายไม่ทัน สวมเข้าไปให้เต็ม ไม่คิดว่าไส้หมูมันจะเหนียวขนาดนี้นะ
เหนียวตอนแรกก็ไม่รู้นะว่ามันจะเหนียวขนาดนี้ เพราะว่า แฟนเคยบอกว่าเอาไส้อะไรก็เอาไปเถอะ ปรากฏว่าเราทำไส้เอาไส้เขาสั่งไส้แพะมาให้ แตกอะยัด คือยัดใหญ่หน่อยแน่นหน่อยคือเราต้องคอยตอนที่เรายัดไส้กรอกเราต้องคอยเคลียร์ให้มันเท่ากันอะ
อ๋อ
ถ้าตรงไหนใหญ่หน่อยนะแตกเปาะ
ปุ้งเลยใช่ไหม
อืม
ไส้หมูนี่แน่นอนสุด แต่เมื่อกี้ตัวเองก็เห็นพี่ก็เห็นอีกมือหนึ่ง ยัดอีกมือหนึ่งมือบีบ
บีบแต่ว่าถ้าเป็นไส้แพะบีบบีบ บีบมากก็แตก
แตกใช่ไหม นะคะไส้หมูดีที่สุดนะคะ <laughs> อันนี้เราก็จะยัดเข้าไป
มันมีไส้เทียมด้วยนะแต่ว่าถ้าเราหาไส้สดได้เราก็ใช้ไส้สด
อันนี้เป็นไส้สดใช่ไหม
ไส้สด
เคยได้ยินอยู่
ไส้เทียมก็มีแต่ว่าเราไม่ใช้
แล้วก็ตัดนะคะเพราะว่าตรงนี้เรามันสุด เหมือนว่ายัดไปสุดตรงไอ้ เครื่องมือเขาแล้วนะคะ เดี๋ยวขออีกรอบนะกันไม่แน่อาจจะลองทำพี่ กดเลยกดเลยไม่มีอะไรจะสอนพี่กดนะ
กดเลย
แล้วคราวนี้ก็
อืมค่อย
ค่อยอ๋อค่อยๆประคองไป
ๆอ่า
จับไว้เฉยๆแค่นั้นนะ
อ่าถ้ามันติดก็ดึงออกหน่อยแค่นั้นเอง
อย่างเงี้ยเหรอ
อ่า
มือข้างล่างก็ดึงนะคะมือข้างบนก็ดันนะคะ
ไม่ อันข้างล่างต้องกดลงกดลง
ฮะ
นั่นกดลงกดเนื้อลง
ไหนเนี่ยเหรอ
เออ มือขวาพี่อ่ะ กดหมูกดหมูลงไปด้วยกดหมู
มือ อ๋อ เนี่ยเหรอ
ไม่ใช่ยัดลงเดียวยอมต้องกดหมูลง
ลงเลยเหรอ
ต้องกดต้องดันมันไงพี่มันไม่
หารูไม่เจอตัวเอง รูอยู่ไหนวะเดี๋ยวอ๋อต้อง อ๋อกดลงไปอย่างนี้
ต้อง ใช่ไม่งั้นมันไม่ออก
อ๋อโอเคโอเคโอเค เมื่อกี้พี่ไม่ได้กด นึกว่าเอามาแค่ในรูก็พอ
ไม่ต้องดันด้วย
อ๋อ
<laughs> ไม่ดันไม่ได้นะคะ
ไม่ดันไม่ลงรู
ไม่
อ่ะเมื่อกี้ไม่ได้ดันนะคะ พี่ก็ไม่ได้ดูว่าเธอดันหรือไม่ดันใช่ป่ะ ถูกยังถูกยัง
ถูกแล้วถูกแล้วนั่นแหละ
โอเคทำเป็นละ อันนี้ปิดก่อนนะ
ปิดเลยปิดได้
แม่
แม่มันน่ะ ป้ามาอยู่ก็ คิดเนาะ ต้องกลับอยู่ก็อยู่คิดสงสัยตั้งแต่แรกแล้วทำไมแม่ไม่ร้องไห้เลย
นี่ก็เป็นการมัดนะคะ
Ist weg. Ruft jemand an.
บีบไปมัดไป
In einer halben Stunde, vielleicht früher.
วิธีการมัดไส้กรอก
Ich habe ihm gesagt, dass ich deinen Namen in einem Zeitungsartikel über deinen Vater gelesen habe.
ต้องดันขนาดนั้น
ไม่ได้ไม่ เน้นเดี๋ยวเขาไม่ตื่นเต้นนะ
Er ist vorher darauf angesprochen, meinte, du warst perfekt. Reicher Vater, weiblich, jung, Einzelkind.
เดี๋ยวท่านผู้ชม
Du hast alle Kriterien erfüllt.
เอาเล็กเอาใหญ่ก็ กะเอา
Mann, wir planen das schon ewig. Er hat im Knast über nichts anderes geredet.
ใครชอบเล็กชอบใหญ่
Als wir rauskamen, haben wir angefangen, auszurufen.
รอบเดียวจบ
ใช่มันผูกต่อกันมา
แล้วก็ดันไปให้เต็ม
Ja.
Bist du völlig gestört?
เราก็ดูหนังไปนะ คะ แล้วก็
Ich war im Knast.
ทำวิธี
Ich habe jeden verfickten Tag auf dich gewartet.
ผูก
Kein Besuch, keine Erklärung, gar nichts.
โอเค
Stella, fick dich.